สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับโรคโรคหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของทีโลเมียร์นะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ทีโลเมียร์คืออะไร บางคนทำไมผมขาว ผมหงอกทั้งหัว ทั้งๆที่อายุ สามสิบ นะฮะ หรือบางคนทำไมมีโรคปอดที่อยู่ๆก็เป็นพังผืดในปอด มีตับมันวายขึ้นมานะครับ บางคนรู้สึกว่ารุ่นพ่อของเราก็เป็นนะครับ รุ่นลูกของเราก็ยิ่งเป็นใหญ่นะฮะทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจจะมีบางคนเคยสังเกตว่า เอ๊ะ เพื่อนๆเราเนี่ยบางคนทำไมอายุ ยี่สิบ กว่าก็ผมขาวแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเจอผมขาวมากๆนะครับ ทั้งหัวนะครับ พวกนี้จริงๆเราอาจจะต้องมาตรวจดูว่าเขามีปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ ปัญหาในที่นี้มันอาจจะมีได้หลายสาเหตุนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Short Telomere Syndrome นะครับ ก็คือ ทีโลเมียร์มันสั้นนั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจว่าอะไรคือ ทีโลเมียร์นะครับ เวลาที่เราเนี่ยมีการแบ่งตัวของเซลล์นะครับ มันก็จะมีการทำการ Copy รหัสพันธุกรรมของเราก็คือ ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ ของคนเรานะครับ ตรงปลายสุดของ ดี เอ็น เอ เนี่ย มันจะมีอันนึงซึ่งเรียกว่า ทีโลเมียร์นะครับ คล้ายๆกับเวลาที่ท่านดูเชือกผูกรองเท้าของท่านถูกไหมครับ ตรงปลายเชือกผูกรองเท้าเนี่ยจะมีเป็นพลาสติกอันนึงซึ่งหุ้มตรงปลายไว้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเชือกของท่านมันคลายเกลียวออกมาแล้วก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ ไอ้ตัวทีโลเมียร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับตัวที่หุ้มตรงปลายของเอ่อเชือกรองเท้าของท่านนั่นแหละครับ ตัวหุ้มตัวนี้นี่ มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เวลาที่มันมีตัวหุ้มตัวนี้อยู่ มันจะป้องกันไม่ให้มีการ บาดเจ็บของ ดี เอ็น เอ นะครับ ไม่ป้องกันไม่ให้มีการเอา ดี เอ็น เอ แปลกปลอมเข้ามาแปะอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือป้องกันการสูญเสียของ ดี เอ็น เอ ไปนะครับ เพราะว่าถ้ามีการสูญเสีย ดี เอ็น เอ ก็จะเกิดการกลายพันธุ์ การกลายพันธุ์ก็ทำให้มีปัญหาต่างๆ เช่นเซลล์อาจจะตาย เซลล์อาจจะเป็นมะเร็ง เซลล์อาจจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่ามี ดี เอ็น เอ ของที่อื่นมาแปะเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาได้นะครับ บางคนก็อาจจะเป็นมะเร็งขึ้นมา บางคนก็จะเป็นโรคแปลกๆขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ เอ่อหน้าที่ของทีโลเมียร์นะครับ ปัญหาของทีโลเมียร์มันคืออย่างนี้นะครับ เวลาที่เราแบ่งตัวครั้งหนึ่งนะครับ ดี เอ็น เอ ของคนเราเนี่ย ทีโลเมียร์เนี่ยเกิดมาตอนแรกสุดมันจะยาวนะครับ ตอนแรกเกิดมันจะยาวมากๆเลยนะฮะ แล้วพอการแบ่งตัวแต่ละครั้งมันจะสั้นลง สั้นลง สั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะสั้นลงจนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่พอสั้นลงมากๆแล้วเซลล์เซลล์นั้นเนี่ยจะไม่สามารถแบ่งตัวได้อีกต่อไป มันก็จะตายไปทั้งหมดเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้คนเราแก่ลงนะครับ ถ้าเราไปวัดความยาวของทีโลเมียร์ในเด็กแรกคลอดกับในคนแก่นะครับ เราจะเห็นเลยนะฮะว่าทีโลเมียร์ในคนแก่เนี่ยสั้นมากๆเมื่อเทียบกับในเด็กแรกคลอดนะครับ นี่ก็จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมคนเราถึงแก่ได้นะครับ ทีนี้ ทีโลเมียร์ตัวนี้ถ้าเกิดมันมีโรคโรคหนึ่งทำให้มันสั้นขึ้นมาล่ะ คือเรียกว่า short telomere syndrome นะครับ ปกติทีโลเมียร์เนี่ยนะครับ มันจะมีความยาวอยู่ค่าหนึ่งนะฮะ แล้วจะมีโปรตีนหลาย ๆ อย่างหรือเอนไซม์ต่าง ๆ นะครับ มาทำให้มันมีความยาวอย่างเงี้ยคงที่อยู่ได้นะครับ ถ้าคงอยู่ได้ปุ๊บมันก็จะยาวแบบนี้นะฮะ ก็จะมีการไปเพิ่มทีโลเมียร์ไปป้องกันการสูญเสียนะครับ ซึ่งเอนไซม์เหล่านี้มันจะมีเยอะมาก แล้วก็มียีนที่ควบคุมเอนไซม์เหล่านี้มหาศาลเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติที่ยีนเหล่านี้ ก็จะเกิดปัญหาของทีโลเมียร์นะครับ แล้วพอทีโลเมียร์มันสั้นมากๆ ก็จะมีปัญหาต่อร่างกายต่างๆ โดยเฉพาะเซลล์กลุ่มที่จำเป็นจะต้องมีการแบ่งตัวเยอะๆนะครับ เซลล์บางประเภทถ้ามันแบ่งตัวบ่อยๆนะครับ มันก็จะต้องมีการสูญเสียทีโลเมียร์ถูกไหมครับ การสูญเสียแต่ละครั้งก็ยิ่งเกิดปัญหานะครับ เช่นเซลล์อะไรบ้างที่แบ่งตัวบ่อยๆ อ่า เซลล์ผมของเราเนี่ยนะครับนะฮะ แบ่งตัวบ่อย เซลล์ผิวหนังของเราแบ่งตัวบ่อย ถ้าผมเนี่ยแบ่งตัวบ่อยๆปุ๊บเนี่ย เซลล์พวกนี้ก็จะแก่กลายเป็นสีขาว ผมก็หงอกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็น short telomere เนี่ยนะครับ หรือทีโลเมียร์สั้นนะฮะ ก็จะผมขาวตั้งแต่ประมาณอายุ สามสิบเนี่ย สามสิบสี่สิบ เนี่ย ถ้า สามสิบ เนี่ยขาวนี่ไม่ใช่ขาวเป็นเส้นสองเส้นนะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ แต่ถ้ามันขาวทั้งหัวเลยนะครับ อันเนี้ยน่าสงสัยแล้วนะครับว่ามีปัญหาเรื่อง short telomere หรือเปล่านะครับ อ่า ผิวหนัง บางคนผิวหนังก็จะเป็นจุดด่างดำเป็น แต่มันจะไม่ใช่เป็นแค่จุดที่เดียวนะครับ จะเป็นทั่วๆนะครับ เป็นทั่วๆ บางคนมีลิ้นเป็นลิ้นเป็นขาวๆทั้งอัน แต่ว่าที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ใช่เป็นลิ้นฝ้าขาวธรรมดานะครับ บางคนบอกเนี่ยลิ้นผมเป็นฝ้าขาวไม่สบายแล้วลิ้นฝ้าจะเป็น short telomere ไหม อันนั้นไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ คือเหมือนกับใต้ลิ้นมันมีอะไรสีขาวๆอยู่นะครับ ขูดไปก็ไม่หายนะครับ มันก็ขาวอย่างนั้นอยู่นะครับ เล็บเนี่ยบางคนก็เล็บกุดๆนะครับ แล้วก็มีเส้นๆเยอะๆพวกนะฮะ เป็นทุกเล็บนะไม่ใช่เป็นแค่เล็บเดียวนะครับ อ่า แล้วอาการเหล่านี้จะต้องมีหลายๆอย่างร่วมกันนะครับ ไม่ใช่มีแค่หนึ่งอาการนะครับ ถ้ามีแค่หนึ่งอาการเนี่ยผมหงอกอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ หรือว่าลิ้นลิ้นฝ้าอย่างเดียวนี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ต้องมีหลายๆอันประกอบกันนะครับ ทีนี้มันก็จะมีบริเวณอื่นอีกเหมือนกัน เช่น ในทางเดินอาหารนะครับ จะต้องมีการแบ่งตัว ถ้าเป็นในถ้าเป็นแบบ short telomere ที่รุนแรงมากๆเนี่ย ในเด็กบางคนก็จะมีการตีบตันของท่อทางเดินอาหารนะครับ ตีบตันของท่อน้ำตาอย่างนี้ก็เป็นต้นนะ มีได้นะฮะ แต่ถ้าโตมาถึงผู้ใหญ่แล้วเนี่ย บางคนก็จะมีปัญหาอย่างอื่น เช่น เรื่องของปอดเป็นพังผืดนะครับ นี่คือหนึ่งในสาเหตุของปอดเป็นพังผืด ซึ่งถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะ บางคนมีตับแข็งนะฮะ ตับแข็งทั้งๆที่ไม่ได้กินเหล้ามาก่อนนะครับ เนี่ยก็จะเป็นได้นะฮะ แต่ว่าถ้ากินเหล้ามันก็เร็วขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามี short telomere นะครับ แล้วเรามีปอดเป็นพังผืดนะฮะ แล้วเราไปสูบบุหรี่ อันนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับ ปอดยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ คือทั้งหมดเนี่ยมีอาการแสดงได้หลายสายหลายหลายแบบนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งเราเจอในอาการแสดงก็คือเรื่องของไขกระดูกมันไม่ทำงานหรือทำงานผิดปกติไปนะครับ ไขกระดูกของคนเราเนี่ยมีหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือดนะครับ ถ้ามันสร้างไม่ได้เม็ดเลือดแดงก็จะต่ำก็เป็นโรคโลหิตจางนะครับ เกล็ดเลือดก็จะต่ำได้นะครับ ก็ทำให้เลือดออกแล้วมันหยุดยากนะครับ ถ้าเม็ดเลือดขาวไม่ค่อยมีนะครับ มันก็จะมีปัญหาทางด้านของภูมิคุ้มกันนะครับ จะติดเชื้อไม่สบายง่ายนะครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะแสดงอาการได้ตั้งแต่เด็ก ส่วนบางคนก็ไม่แสดงอาการตอนเด็ก จะมาแสดงอาการตอนเป็นวัยรุ่น ตอนอายุเยอะแล้วก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะแสดงอาการสักประมาณเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ สิบ กว่าขวบจนถึงประมาณสัก สี่สิบเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเจอโรคของทีโลเมียร์เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าจะไม่อยู่เป็นจนถึงแก่ เนื่องจากว่าทีโลเมียร์ของเราเนี่ยสั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้นการแบ่งเซลล์แต่ละครั้งก็จะทำให้มันสั้นลงสั้นลง ดังนั้น ก็ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คืออายุของคนที่มี Short Telomere Syndrome เนี่ยนะครับ จะเร็วเป็น สอง เท่าของคนที่อายุธรรมดานะครับ แต่อาจจะไม่ได้เจออย่างอื่น เช่นไม่ได้เจอว่าหน้าเหี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นจะเป็นอีกโรคโรคหนึ่งนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะเคยได้ยินมาชื่อว่าโรคโปรจีเรียนะครับ โปรจีเรียเนี่ย หน้าเหมือน แปดสิบ เลยนะครับ ตั้งแต่อายุ แปด ขวบนะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าโรคนี้จะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ โรคนี้จะเป็นการแก่ของเซลล์บางชนิดมากกว่านะครับ ทีนี้ ประวัติอันนึงซึ่งเวลาที่มาหาหมอเนี่ยก็จะซัก ถ้าเกิดว่าคนไข้มีผมขาวแล้วมีโรคปอดเนี่ยผมสงสัยไว้ก่อนเลยว่าน่าจะใช่นะฮะ แล้วก็ถ้าเจาะเลือดเนี่ยบางครั้งการดูอันนึงซึ่งเรียกเรียกว่า complete blood count นะครับ คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะลักษณะมันจะมีโลหิตจาง เม็ดเลือดแดงอาจจะใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเม็ดเลือดแดงตัวเด็กๆเลยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ทำให้เราสงสัยได้นะครับ แต่เราก็จะต้องดูว่า เอ๊ะ เขามีประวัติทางพันธุกรรมไหมนะครับ เช่นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยนะครับ ปู่ย่าตายายมีหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตาม Short Telomere Syndrome เนี่ยมันเกิดได้กับ ยีนหลายๆตัวนะครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะเป็นยีนตัวเดียวนะครับ ทีนี้พอมียีนหลายตัวเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ยีนบางตัวถ่ายทอดแบบยีนเด่น ยีนบางตัวถ่ายทอดแบบยีนด้อยนะครับ ยีนเด่นหมายความว่าเวลาที่เราถ่ายทอดยีนตัวนี้ไปโอกาสที่ลูกหลานของเราจะแสดงอาการนั้นขึ้นมาจะสูงมากเลยนะครับ จะสูงมากแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางทีมันก็จะมีความยุ่งยากทางด้านพันธุศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ แต่ว่าในในเรื่องของทีโลเมียร์เนี่ยการถ่ายทอดเนี่ยจะเป็นแบบยีนเด่นก็ชัดเจนนะครับ รุ่นพ่อรุ่นแม่อาจจะมีนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบยีนด้อยด้วยนะครับ ก็คือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่อาจจะไม่มีอะไร อาจจะมาตกความซวยที่เราอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอยู่คนเดียวก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ Short Telomere ก็คือว่าเวลามันส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย ในรุ่นที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอาการจะรุนแรงขึ้น นะครับ อาการจะรุนแรงขึ้น ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เวลาที่เรามี short telomere เกิดการแบ่งตัวเยอะๆนะครับ ในแง่ของสเปิร์มและของไข่เราเนี่ย ทีโลเมียร์ตอนนั้นเนี่ยมันจะสั้นลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่งทีโลเมียร์เนี่ยสั้นๆ ให้กับลูกเราไปอีกนะครับ พอส่งทีโลเมียร์สั้นให้ลูกเราไปอีก ก็คือแบ่งตัวนิดเดียวก็เหลือเหลือสั้นนิดเดียวเลยถูกไหมครับ แบบเนี้ยในเด็กที่คลอดออกมารุ่นต่อๆไป ก็จะมีอาการเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นบางคนอาจจะผมขาวตั้งแต่ สิบ ขวบเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะ อันเนี้ยมีชื่อเรียกหรูๆทางการแพทย์ว่า disease anticipation นะครับ anticipation ก็คือเป็นเราคาดการไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราเป็น short telomere หรือว่าเราสงสัยว่าเราเป็นเราจะตรวจได้อย่างไรนะครับ เวลาที่หมอเขาตรวจเนี่ยเขาจะต้องมีข้อสงสัยก่อน เช่นมีประวัติทางพันธุกรรม มีตรวจร่างกายแล้วคล้ายนะครับ มีปอดเป็นพังผืด บางคนมีตับมันอักเสบหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะตรวจหาภาวะนี้โดยการวัดความยาวของทีโลเมียร์นะครับ โดยการเจาะเลือดเรานี่นะครับเขาจะเจาะเลือดเอาเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าลิมโฟไซต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไปวัดความยาวของทีโลเมียร์นะ มันจะบอกได้เลยว่าเออเป็นค่าประมาณเท่าไหร่เมื่อเทียบกับประชากรทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าความยาวของทีโลเมียร์ในอายุนั้นเนี่ยสั้นกว่า โดยเฉพาะถ้าสั้นกว่า เอ่อสั้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ปกติในช่วงอายุนั้นนะครับ เช่นปกติยาว หนึ่งร้อย แต่ของท่านแค่ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ย อันนี้คือว่าผิดปกตินะครับ อันนั้นถือว่าเป็น short telomere นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือพอเรารู้ว่าเป็น short telomere แน่ๆ สิ่งต่อไปที่เราอยากจะทำก็คือดูว่าผิดปกติที่ยีนไหนนะครับ แล้วส่งไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันแบบส่งได้นะครับ เราต้องเอารุ่นลูกรุ่นหลานเรามาตรวจด้วยนะครับ พอเราตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าเออรุ่นลูกหลานเราเป็นนะ ดังนั้นถ้ารุ่นลูกหลานเราเป็น เราจะต้องบอกเขาเลยว่าอะไรที่ห้ามทำนะครับ อะไรที่ห้ามทำบ้าง เรื่องของปอดแน่นอนเรื่องการสูบบุหรี่นี่ห้ามเด็ดขาดนะครับ การที่สูดดมสิ่งที่เป็นอันตรายต่อปอดห้าม ยาบางอย่างเป็นอันตรายต่อปอด เช่น ยากลุ่มโรคหัวใจ amiodarone dronedarone นะครับ ยาคีโมอ่า busulfan อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือยาฆ่าเชื้อตัวหนึ่งชื่อ nitrofurantoin นะครับ พวกนี้นะชื่อแปลกๆ เราอาจจะไม่ค่อยทราบนะครับ แต่เวลาที่ผมเจอเคสอย่างเงี้ยผมก็จะบอกคนไข้เลยว่า ยาตัวนี้ถึงแม้ว่าคุณไม่จะไม่รู้จักนะ ให้คุณเลี่ยงไว้ ผมจดให้คุณเลยนะครับ คุณต้องไปเลี่ยงเอาเอง ไปหาหมอที่ไหนก็ต้องบอกว่าคุณเป็นโรคนี้และห้ามใช้ยากลุ่มนี้นะครับ ผมก็จะบอกเขาไว้ก่อนนะฮะ อ่า หรือว่าถ้ามีเรื่องตับแน่นอน การกินเหล้า การใช้ยาต่างๆ จะต้องระมัดระวังนะครับ ห้ามทานเหล้านะครับ มันไม่งั้นตับมันจะยิ่งเสียนะครับ บางคน ก็ถ้ามีเรื่องของเม็ดเลือดที่มันผิดปกติไปแล้ว จะต้องมีการเจาะไขกระดูกมาตรวจด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนอกเหนือจากไขกระดูกที่มันทำงานไม่ได้ มันยังเป็นการเกิดมะเร็งในไขกระดูกได้ด้วยนะครับ เกิดเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจให้ให้รู้แล้วก็หามันก่อน เพราะว่าต้องรักษาก่อนนะครับ คนเหล่านี้ก็จะป่วยง่ายด้วยดังนั้นจะต้องเป็นการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เขาป่วยนะครับ วัคซีนอะไรก็จะไปฉีดก็ฉีดให้ครบนะครับ นี้เป็นข้อสำคัญมากๆของกลุ่ม Short Telomere Syndrome นะครับ อ่า ทีนี้ นอกเหนือจากนี้ก็จะต้องให้คำแนะนำเรื่องของการมีบุตรนะพวกนี้ไม่ได้เป็นหมันนะครับสามารถมีลูกได้แต่ว่าลูกที่ออกมาเนี่ยท่านก็จะต้องให้คำแนะนำว่าเขาอาจจะส่งยีนเหล่านี้ไปให้ลูกได้แล้วก็ลูกก็อาจจะมีปัญหาเดียวกันซึ่งอาจจะเจอได้เร็วกว่าตัวของเขาด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็คือปัญหานะฮะ ถามว่ามีวิธีในการรักษาไหมนะครับ ไม่มีวิธีในการรักษาแบบตรงไปตรงมานะครับ มันจะมีกรณีเดียวก็คือถ้าเกิดว่ามีการเป็นโลหิตจางมากๆจนจะต้องให้เลือดบ่อยๆเลยนะครับเราก็จะมีการให้ยากลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นยาที่เรียกว่าดานาซอลนะครับดานาซอลเนี่ยมันเป็นยาที่ กระตุ้นทางด้านฮอร์โมนเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศชายนะครับแต่ว่ามันจะสามารถทำให้ทีโลเมียร์ตรงนี้ยาวขึ้นได้นะครับบางคนก็คิดเอ้ยทำไมเราไม่เอาดานาซอลมากินเล่นเพื่อที่จะให้ทีโลเมียร์มันยาวๆแบบนี้เราจะได้ไม่แก่ถูกไหมฮะยิ่งมันยาวมันก็ไม่แก่นะครับก็ไม่ใช่นะครับดานาซอลเนี่ยมันมีปัญหานะครับเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่กระตุ้นทางด้านของฮอร์โมนเพศชายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คืออาจจะมีขนเพิ่มขึ้นมีเอนไซม์ตับที่มันผิดปกติเกิดตับอักเสบได้นะครับเกิดลิ่มเลือดในร่างกายได้นะครับแล้วก็มีปัญหาต่อทำให้ร่างกายมีไขมันสูงได้นะครับซึ่งภาวะเหล่านี้ทั้งหมดเราจะต้องเฝ้าระวังนะครับ อ่าบางคนก็จะมีการบวมที่ขาอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับหลังจากการกินดานาซอลนะครับแล้วก็ดานาซอลเนี่ยเราจะไม่ให้โดสต่ำๆนะครับสำหรับคุณหมอที่เข้ามาฟังนะครับโดสที่เราให้ก็คือสี่ร้อยมิลลิกรัมเช้าเย็นนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับบางบางครั้งอาจจะต้องขึ้นไปถึงแปดร้อยนะครับแต่ว่าถ้าให้สูงๆท่านก็จะต้องระวังภาวะที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ dyslipidemia นะครับ คือ liver function test abnormalities นะครับพวกนี้เป็นหลักแล้วก็ venous thromboembolism จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดว่าท่านเจอภาวะนี้เราจะต้องรักษานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่มีปัญหาเรื่องเลือดเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันนะครับ แต่คนไข้มีปัญหาเรื่องของพังผืดในปอดพวกนี้ไม่มียารักษาเฉพาะนะครับก็ให้ยาต้านพังผืดเช่นยานินเทดานิบ ยาเพอร์เฟนิโดนแค่นั้นนะครับยาอื่นทำอะไรไม่ได้นะครับมีแค่นี้เลยที่เราสามารถทำได้แล้วถ้าเป็นรุนแรงมากๆเราอาจจะต้องทำการปลูกถ่ายปอดแต่ว่าก็จะต้องมาดูด้วยว่าสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ย มีการเกิดโลหิตจางที่แบบรุนแรงนะครับแล้วก็บางคนเจอว่ามะเร็งเริ่มกลายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดพวกนี้เราปลูกถ่ายปอดไม่ได้นะครับอ่ามันก็มีข้อจำกัดนะครับดังนั้นวันนี้ก็เลยมาเล่าโรคที่มันยากซะหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นโรคซึ่งทางการแพทย์เรารู้จักนะครับแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักหมอบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินโรคนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนใครคนไหนที่สงสัยอะไรนะฮะเช่นว่ามีประวัติว่าครอบครัวเนี่ยมีคนผมขาวตั้งแต่อายุน้อยนะครับมีประวัติโรคปอดในครอบครัวที่หาสาเหตุไม่ได้ปอดเป็นพังผืดหาสาเหตุไม่ได้โดยเฉพาะถ้าเกิดมีโรคตับร่วมด้วยเนี่ยนะครับทั้งนั้นที่ไม่ได้กินเหล้านะฮะท่านควรจะไปหาโรคนี้นะครับถ้าจะหาโรคนี้จริงๆผมแนะนำว่าอาจจะต้องไประดับโรงเรียนแพทย์นะครับเพราะว่าโรงพยาบาลธรรมดาเนี่ยหาไม่ได้แน่ๆนะครับโรคพวกนี้มันเป็นโรคที่หายากแต่ว่าถามว่าทำไมผมถึงเอามาพูดก็เพราะว่าผมเจอบ่อยนะสิครับเวลาที่ส่งมาปรึกษาเรื่องการปลูกถ่ายปอดเนี่ยก็มากันเต็มเลยนะครับบางคน ไม่ทราบด้วยว่าตัวเองเป็นจนกระทั่งพอมาหาเราเนี่ยเราก็ตรวจไปตรวจมาเรารู้สึกเออมันใช่ภาวะเนี้ยเราต้องตรวจหาละหาเราก็เจอก็ให้คำแนะนำไปนะครับโอเคถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเรื่องนี้ก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ